เฮ้เฮ้ดอกฉันมีอะไรบอกมาร์กหน้าเลยค่ะมาร์กหน้ามาหาโอ้ยาวดีจังเลยของก็มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบนาทีหนองหน้าขาวหนองจะขาวหนองจะใสเลยนี่ฉันมาร์กหน้าเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นอันนู้นอืม เคว้นรู้ไหมวะจะแปลกไม่แปลกอืมฉันนี่สวยจังมาร์กหน้ามาหานะน้องนะโค้งดีมากๆเลยเนี่ยเนี่ยแกมีสิบซองข้างในราคาไม่แพงเลย ราคาเว็บกันเองมากเลยมากนะมาร์กทิ้งไว้ ประมาณยี่สิบนาทีหน้าน้องจะใช้นี่น้องจ่ายซองเดียวเองพ้นเลยเออพี่บอกไง อุ้ยตายโอ้ฉันจะสวยบ้าผู้ชาย อ๋อเรียนหนูกินน้มมากเลยหนู มาร์กก็ไปเลยมาร์กไปเลยนะน้องนะเป็นมาเนี่ย อืมถึงกับมาร์กทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาที เจ็บแต่ มาร์กหน้าไปเลยมาร์กไปเลยในมูกในหูในตาแบบนี้โอ้ย มาร์กน้องมาร์กทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนี่ปะเนี่ย อืมลูบเข้าไปเนื้อครีมมันจะหอมมากน้อง
เฮ้ย
นอนไอ้ไรชะนีใครวะ
มึงทำอะไรอย่างเนี้ย
เอ้า อะ
มึงทำอะไร
มาร์กหน้า
มามาได้บ้าง
โกโก้ดีมาร์กหน้ามาหานี่
หัวเนี่ยตาเล็บตาไรนี่นี่นี่มึงเหลือมากหน้าก่อนแล้ว
นี่โอ้ ไปเลยอืม
มา
อืม
มึงเป็นนี่เป็นใจ
ไม่ใช่
เป็นใจเป็นหนังตาเล็บหนังมากหน้าอยู่
ไม่นี่โฆษณาก็เขาก็ดีจริง อืมหน้าใสจริงเลยไปอีกตัวนู้นใจเลยนะแม่อืม
ตัวนี้กูเคยเห็นแต่เขารีวิวมาแต่กูไม่เข้าใจว่ามึงตั้งแบบไหน
จริงเหรอ เอาทุกสวยจะไรใจอ๋อเอออะไรไม่
มาเนี่ย
อืมสวยตายเลยมักจริงเลยชิดยีนาทีหน้าใสเลย
กี่นาทีก็
มันน้องอยู่สวยขึ้นเนี่ยนะ น้องใจนี่ใช่ไหม
มึงละ มึงละข้อมูลใช่ไหม
ไม่หมอดีถึงเอามาใจเลยอืมมักหน้ามาโจโจไอ้บอกไอ้ก็ที่ไอ้ก็อยู่สวยมั้งดิ
คนยิ่งคนชายกระจายได้แต่ว่านี่มันเกาคงนี่เป็นตุ๊ดกันเลยนะมันอิดนี่นะคะทีละขามาร์กหน้ามาหาดมาร์กไว้สิบถึงยี่สิบนาทีบอกว่าหน้าไส้กินเลยทีละเออ
อืม อ่า เออนั่งนะอย่าลืมนะใครสนใจตักไปได้เลยที่ข้างบนรายละเอียดอยู่ข้างบนนั่นนะสุดยอดกันเลยกันในใจนี้เนาะ
เฮ้ย
เออเออเออโอเคไปนะ